อันนี้คือ game over แล้ว <laughs> ไดโนเสาร์แดงหัว กราบพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่เข้ามาชมรายการรัวรัวเกมมิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะขอนำเสนอเกมเกมหนึ่งชื่อว่า Murderous Pursuit เอาใหม่จะรัวลิ้นทำไมนะครับ <laughs> ชื่อว่า Murderous ไอ้เหี้ยอีกแล้ว Murderous Pursuit นะครับ เป็นเวอร์ชัน mobile เนาะมันเขียนเอาไว้ว่า mobile ผมกำลังคิดว่า ที่มันเขียนว่า mobile เนี่ย มันน่าจะเพราะว่ามันมีเวอร์ชัน PC หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าผมมาเห็นเกมเนี้ยในเว็บไซต์หนึ่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคอนเซปต์เกมมันน่าเล่นดี มันต้องมีความสตรอเบอรี่การแอบลับเลน stealth ฆ่ากัน หลบกันไปหลบกันมาผมเลยลองโหลดมาเล่นดู ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ยังไงเกมนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่าผมอะฝีมือใหม่มากๆ <laughs> เพิ่งโหลดมาเล่นเมื่อกี้เองนะครับ คือลองเล่นไปไม่กี่ตาเอง ก็ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับเอาตรงๆ เล่นไปได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ยังงงๆอยู่เลยกับระบบกับเมนูต่างๆ อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของตัวเกม Murderous Pursuit ถ้าเกิดผมพูดชื่อเพลงถ้าเกิดผมพูดชื่อเกมผิดยังไงขออภัยนะครับ เนื่องจาก คลิปนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคลิปแรกที่ผมได้ทำการแคสเกมขึ้นมา เพราะว่าผมมาปกติเป็นคนเล่น ผมไม่ค่อยชอบโคงชอบแคสชอบพูดอะไรแบบนี้หรอก แต่ว่าผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเป็นเกมผมรู้สึกว่าผมอยากจะแชร์จริงๆส่วนเหตุผลเนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยเล่าไปเล่นไปเล่นไปเล่าไปแล้วกันเนาะ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ Play ขอไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเนาะ ส่วนเมนูเนี่ย เอาจริงๆผมเองก็ยังไม่ได้รู้จักทุกโหมดเนาะ อย่าง
Classic Mode เนี่ยนะครับ ตัว Classic Hunt แล้วกันเนาะ Classic Hunt ผมเล่นบ่อยสุดเพราะว่ามันง่ายกดปุ๊บมันก็เล่นเลย แต่ว่าตัวแบบอย่างไอ้ VIP Escort เนี่ย ผมขอกดดูก่อนนะ มันเหมือนกับว่ามันต้องให้เลือกมันครับว่าเล่นแบบเป็นโซโล่หรือเป็นทีม ผมว่าอันเนี้ยดีนะ เอาไว้เล่นกับเพื่อนน่าจะสนุก ผมลองเล่นเข้าไปเล่นแล้วแหละ มาจัดทีมกับใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ย มันก็ผมเล่นกับเพื่อนจะได้ feel กว่าเล่นคนเดียวอ่ะผมว่าคลาสสิกเนี่ยกำลังโอเค Elimination เนี่ยอันนี้เหมือนกับว่าเหมือนกับ มันเป็นเกมเหมือนกับไปยึดฐานนะครับ ถ้าเกิดเรายืนอยู่ตรงนั้นนานๆนะครับ มันก็จะเป็นขึ้นเป็นสีของฝั่งเรา ขึ้นเป็นสีของฝั่งเราเราก็จะชนะอะไรอย่างเงี้ย มันประมาณนั้นน่ะ แต่ว่าไอ้ Claw Clash อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ Claw Clash เนี่ยนะ ผมอะ ไม่เคยเล่นเลย อันนี้ยังไม่ได้ลองเลยจริงๆ เอาไว้เดี๋ยวไว้มีโอกาสได้ลองแล้วจะมาทำวิดีโอให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ แต่เอาเป็นว่าวันนี้ เดี๋ยวเราขอเริ่มต้นจากอะไรง่ายๆอย่าง Classic Hunt ก่อนแล้วกันนะครับ กดปุ๊บมันก็ขึ้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตานี้ใครจะหมู่ใครจะจ่านะครับสำหรับผมเนี่ยนะผมจะเลือกเป็นตัวละครนี่แหละครับ ดอรีนผมชอบสุดแล้วเพราะว่านางให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นผู้หญิงมั่นๆหน่อยนะครับแบบว่ามีไฝตรงปากนิดนึงท่าทางผมรู้สึกว่าผมกำลังดูพวกหนังประเภท สายลับอะเห็นป่ะแบบสายลับที่เป็นผู้หญิงเก่งๆแบบเนียนๆอะไรเงี้ยอารมณ์แบบ Black Widow อะไรเงี้ยคล้ายๆ Black Widow เปล่าอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าผมชอบตัวละครตัวนี้นะก็เลยเล่นตัวนี้ แต่ว่ามันก็จะมีตัวอื่นๆอีกเนาะอย่างดอจอันนี้ผมว่ามันดูเป็นขโมยอะเอาจริงๆผมเห็นผมก็รู้สึกว่า มันดูไม่ค่อยแนบเนียนนะผมเล่นผมไม่ค่อยอินกับตัวละครนี้เท่าไหร่เนาะ ทาร่าเดี๋ยวผมทาร่าก็เท่ดีเอาตรงๆก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ยากน่าจะอยากผมอยากลองเล่นตัวโอ้ยทุย คลิปแรกนะครับผมขอโทษจริงๆพูดพรไปพันมานะครับ ชาลีก็เป็นตัวละครผมว่ามันดูตลกตลกดีนะแต่ก็น่าเล่นเหมือนกันเท่ดีแต่ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยอะไรอะไรก็ดีแต่ว่า texture เนี่ยแปลกๆอ่ะกลับไปดอรีนเหมือนเดิมดีกว่า ดอรีนเนี่ย texture บนเสื้อเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ผมว่าตัว ชาลส์นะครับตัวชาลส์เนี่ยโอ้โหเข็มกกัดพี่แกอุตส่าห์หามาได้นะ เบลอเข็มกัดกูซะเฮี้ยนเลย <laughs> โอ้ยผมเป็นตัวละครผมก็ สงสารตัวเองเลยนะครับทีนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดมาดูซิมันเปิดมาส่วนใหญ่นะครับเกมมันจะเหมือนกับว่าเรากำลัง เมาส์มอยอะไรสักอย่างอยู่ในเรือสำราญสุดหรูนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมผมบอกแล้ว เราจะเมาส์มอยกันอยู่โอเคเริ่มแล้วทีเนี้ยเกมเนี่ยกดเท่าที่ผมรู้นะง่ายๆเลย เราก็ต้องเดินไปตรงที่มันเป็นสีเขียวๆอะครับเนี่ยมันจะเขียนว่า Query for เอ้ย <laughs> โทษทีครับทุกคนคือเกมนี้นะมันโดนตุ๋ยง่ายมากใครเดินมาข้างหลังเนี่ยมันก็ เล็งไว้ก่อนเลยครับว่ามึงเนี่ยมีโอกาสเป็นฆาตกรมาล่าฆ่ากูสุดแล้ว คือเกมนี้นะครับก็คือ เราอ่ะจะเป็นทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่าเนาะยังไงถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดฝากแก้ในคอมเมนต์ด้วยเนาะคือเป็นทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่า อันเนี้ยผมเจอแล้วผมว่าคนนี้น่าจะเป็นเหยื่อผม นั่นเห็นไหมครับผมเปล่าคือพอเราอยู่ใกล้ๆ กับคนที่เป็นเป้าหมายของเราเนาะมันก็จะ ขึ้นไปเขียวๆขึ้นมาอันนี้ผมก็ปลอมตัวเพื่อลดค่าข้างล่างเห็นไหมครับที่เป็นรูปดวงตาครับรูปดวงตาเนี่ยถ้าเกิดมันเต็มเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นการเป่าประกาศเลยนะครับว่าเราอ่ะเป็นเหยื่อแล้วก็เป็นผู้ล่าของใครอะไรเงี้ยมันจะเห็นเป็นเป้าเราขึ้นมาเลยแล้วก็ต้องหาที่เนียนนะครับจะเต็มหลอดอีกแล้วโอ้ยยังหาที่เนียนไม่ได้เลยไปไปเร็วเร็วเร็ว เอ้ยทันไหมวะทันปะวะ ทันดิ อย่ามีใครเห็นผมนะ เฮ้ยทุกคนครับผมกำลังจะเห็นเหยื่อผมแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย แหม เห็นไหมครับเวลามีคนมาเดินมาข้างหลังเนี่ยเราก็ต้องมีความระแวดระวังนิดนึงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกันนะ คนนี้เปล่าคนนี้เปล่าคนนี้เปล่าเอ๊บ ผิดคนครับผิดคนผิดคนผิดคน หนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้วหนีก่อน คนนี้แซวคนนี้เป็นเหยื่อผมครับแล้วพอเหยื่อเนี่ยจะสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรเดีย เหยื่อเนี่ยจะสามารถที่จะ โอ้ยผม ถูกเปิดโปง2ครั้งติดแล้วมีคนพร้อมมันจะเข้ามาเล่นผมติดกันถึง2คน คือเหยื่อครับมันจะมีโอกาสที่เขาจะเหมือนกับว่าเปิดโปงเราอะนะครับ ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นฆาตกรเขาจะมาโจมตีเราเราก็จะติดสตันทันที แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นฆาตกรเนี่ยเราก็จะสามารถฆ่าเขาได้อะนะครับ งงไหมเอาใหม่เนาะเอาใหม่คือเหยื่อก็สามารถป้องกันตัวเองได้ไม่ใช่ว่าฆาตกรเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปฆ่าเขาได้อย่างเดียวถ้าเกิดเขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นฆาตกรเขาก็จะมาตบเรามันก็จะขึ้นสตันขึ้นมาบนหัวนั้นนะครับ คือเราอ่ะจะไม่สามารถโดนเหยื่อฆ่าได้มั้งเนาะถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดแต่ว่าเราอ่ะจะโดนฆาตกรฆ่าได้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราอ่ะเป็นทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่าในเกมเดียวกันเนาะ โอเค เราก็จะเดินไปสวยๆในงานราตรีในเรือสำราญหรูๆนะครับ โอเค มันบอกอ้าวเห็นไหมครับ แสดงว่าคนนั้นมันต้องโป๊ะแน่เลยเหยื่อผมมันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆเห็นไหมครับถ้าเกิดการที่มันมีเครื่องหมายขึ้นเนี่ยมันแปลว่าเขาอ่ะไม่ได้สตรอเบอรี่นะครับไม่ได้เนียนเพื่อให้ไอ้ค่าเปิดเผยตัวตนเนี่ยมันลดลงเนี่ยเห็นไหมครับพอเราเดินเนี่ยค่าเปิดเผยตัวตนน่ะมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นซึ่งเราก็ต้องเนียนทำเป็นเดินเข้าสังคมจิบไวน์กินชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้ค่าเปิดเผยตัวตนเนี่ย มันลดลงแล้วต้องค่อยๆเนียนหายไปอ๋อมันบอกว่าเป้าหมายผมอยู่บนฟลอร์ข้างบนนะครับแต่เดี๋ยวผมขอสตรอเบอรี่ก่อนนะครับอันดับแรกเพื่อลดค่าเปิดเผยตัวตนเนาะ เป็นไงแกเป็นไงบ้างสบายดีเปล่าโอเคไปแล้วครับเสร็จแล้ว ขึ้นไปชั้น2ชั้น2ชั้น2นะครับ อ้าวแสดงว่าเหยื่อผมโดนเล่นไปแล้วครับ ตายหาแล้วผม เหยื่ออยู่ไหนเนี่ยเวลาผมก็ใกล้จะหมดแล้ว เหยื่ออยู่ข้างบน โอเค เราจะไปชั้นบนต่อ ไอ้ที่เป็นนกหวีดแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่า patrol นะครับถ้าให้พูดก็พูดอารมณ์เหมือนกับผู้รักษาความปลอดภัยเนาะ โดยที่ถ้าเกิด patrol มันเดินอยู่นะครับเราจะไม่สามารถที่จะ เข้าไปตีเหยื่อของเราได้มันจะเสี่ยงมากอันและ game over แล้ว <laughs> ไดโนเสาร์แดงหัว คือเกมมันครับถ้าเกิดเรามีเป้าหมายอยู่แล้วเราไม่ได้ฆ่าเป้าหมายเราเลยในระยะเวลานะ เราจะถูกตัดออกจากเกมเลยโดยที่มีไดโนเสาร์จากไหนก็ไม่รู้ซึ่งผมว่ามันตลกอ่ะคือถ้าเกิดมันเป็นสายสืบหรืออะไรมันเจอเราได้อะไรอย่างเงี้ย มันยังดู make sense ไงเกมมันไม่เสีย mood and tone อ่ะแต่แบบอยู่ดีมีไดโนเสาร์มาแงบหัวไปผมว่ามันแบบมันหลุดธีมมานิดนึงอะนะ คือเอาง่ายๆถ้าเกิดเราไม่สามารถฆ่าเป้าหมายเราในระยะเวลาที่กำหนดเห็นไหมครับมันจะมีเขียนเอาไว้ว่า eliminate in มันจะเป็นตัวเลขอยู่ดังมุมซ้ายบนเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่แล้วกลายเป็น end in ก็คือเกมจะจบในอีก24วินาที ตอนเปิดเกมมาเนี่ยมันจะบอกว่าเราอ่ะ มีเวลาในการฆ่าเป้าหมายเราอ่ะกี่นาที ถ้าเราฆ่าได้ไม่ตรงในระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้นะครับ ก็คือจะถูกไดโนเสาร์แงบแดกหัวไปเลย แบบเมื่อกี้แหละนะครับ เอาใหม่ ผมขอแก้มือใหม่อีกหนึ่งตานะครับ แพ้เลยนะครับแต่ก็ยังได้รางวัลอยู่เนาะนิดๆหน่อยๆหอมปากหอมคอ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ซบเมนูเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาต มาลองอธิบายให้ดูอีกทีนึงในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเองก็ยังรู้ไม่ครบด้วย รู้คร่าวๆนิดๆหน่อยๆ เอาเป็นว่าคลิปเนี้ย ผมขอเป็นคลิปที่ใช้ในการสาธิต ไม่ใช่สิ เป็นการแนะนำเกมให้ดูก่อนนะครับว่าเกมนี้มันน่าเล่นประมาณไหน หรือมันมีวิธีการเล่นประมาณไหน อารมณ์เหมือนกับเป็น preview ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมมาเพิ่งจะเล่นเกมนี้เหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่ามันสนุกดี ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้กับ ทุกๆคนได้ลองชวนเพื่อนเล่นดูเนาะมันเป็นเกมเล่นกับเพื่อนที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นเกมปาร์ตี้เล่นกับเพื่อนในช่วงเวลาเนี้ย น่าจะเหมาะที่สุดเลยนะครับ ถ้าเกิดเล่นเดี๋ยวนี้เรามันมีซูมเนาะใครทำงาน work from home เนาะก็ ซูมกับเพื่อน Discord กับเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่ามันฮาท้องแข็งแน่เลยอะเอาจริงๆ <laughs> โอเค อีกตานะครับ ผมก็ยัง ยึดติดกับตัวละครตัวเดิมนะครับ เล่นกับตัวดอรีนก่อนแล้วกันนะครับ ผมชอบนะครับ ชอบเล่นเล่นนางรู้สึกเหมือนกับเป็น Black Widow ดีนะครับ มีความเป็นสายสืบเนาะ โดยที่ skill ผมหยิบมานะครับ โอเค พอมีเวลาอยู่ ผมจะมี skill stealth stealth เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะวางตัวปลอมอารมณ์เหมือนแยกเงาพันร่างนิดนึงอ่ะ คือมันจะวางตัวปลอมเอาไว้แล้วเราก็จะล่องหนหนีออกไปจากวงได้เนาะ disguise เนี่ยคือแปลงร่างเขาที่เป็นรูปหน้ากากเนี่ยนะ อันที่2เนี่ยนะ disguise ก็คือเราจะแปลงร่างเป็นตัวละครอื่น นะครับ แล้วมันจะลดค่าไอตัวค่าเปิดเผยตัวตนลงมาได้เนาะ สมมุติว่าเราไม่สามารถหาวงเข้าไปสตรอเบอรี่กับเขาได้เนี่ยเราก็แปลงร่างเอาเลยเคาน์เตอร์เนี่ย สมมุติว่าเราผมเนี่ย กำลัง ล่าเหยื่ออยู่แล้วอยู่ดีๆ มีคนที่เขาเป็นนักล่าที่เขามาล่าผมนะเขาเข้ามาตบผมในขณะที่ผมกำลังล่าเหยื่ออยู่เดี๋ยวผมจะกดเคาน์เตอร์เพื่อกลับไปตบมันได้เพื่อแล้วก็หาทางหนีนะครับ สุดท้ายก็คือ reveal นะครับ ก็คือเป็นการเปิดเผยตัวตน ว่าคนในละแวกนั้นนะครับ มีใครเป็นเหมือนกับเป็นฆาตกรหรือเป็นเหยื่อของเราอยู่ในวงนั้นไหมเพราะว่าบางทีเนี่ย ต่อให้เรดาร์เนี่ยนะครับ มันไปบอกว่า เอ้ย เหยื่อเราอะอยู่ในวงนี้นะ แต่มันมีตัวละครอยู่ตรงนั้นอะเป็นกระจุกกระจุกไงเราก็ไม่รู้เราก็กดไอ้ตัวรีวิวเนี่ยมันก็จะรู้แล้วอ๋อตัวเนี้ยคือเป้าหมายของเราเป็นต้นนะครับ ก็ผมมายังรู้ไม่เยอะเนาะแต่ถ้าเกิดพอมีคำถามมาอยากถามผม แล้วผมพอแนะนำได้หรือผมพอบอกได้เนี่ย ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวผมจะไปตอบให้เนาะและถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรในอีกครั้งนะครับ แนะนำผมด้วยเนาะผมเพิ่งจะเล่นเกมนี้จริงๆนะครับ อย่าเพิ่งด่าผมนะ <laughs> เพิ่งเล่นเลย โอเค มันบอกว่าตอนนี้นะครับ มันบอกว่าเหยื่อผมเนี่ยอยู่ชั้นล่างเนาะ เราก็ต้องเดินไปชั้นล่างก่อน ตอนนี้ค่าเปิดเผยตัวตนของผมเนี่ย มันก็เลยครึ่งหลอดมาแล้วนะครับ ดูซิว่าผมจะรอดไหม ผมต้องหาที่สตรอเบอรี่ก่อนแล้ว ตรงไหนดี วงนี้เล่นไพ่แล้วกันครับ เล่นไพ่ ก็ยังไงการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับน้องๆทุกคน <laughs> ขอเตือนไว้ก่อนเนาะ เอาเวลามาเล่น Murderous Pursuit ดีกว่าครับ โอเค ต่อนะครับ ต่อไปก็มันบอกว่า เหยื่อของผมเนี่ย อยู่ในชั้นเดียวกับผมเนาะ น่าจะอีกไม่ไกลแล้วแหละ ดูซิว่าอยู่ไหน โอเค อยู่แถวนี้ ผมขอเดาว่าเป็นคนนั้นที่เดินไปเดินมานะครับ ดูซิว่าจะใช่ไหม ยังอยู่ชั้นเดียวกับผมนะครับ ตอนนี้ หลับยามอยู่ด้วยเหมาะเลย เอ้า ตอนนี้ skill นี้มันไม่ขึ้นน่ะ มัน เอ้ย เจอแล้วเหยื่อผมนี่ไง เหยื่อผมเป็นฆาตกรเห็นไหมครับ ผมก็ต้องใช้จังหวะนี้ จึ๊ง โอเค ผมก็ เนียนนะครับ เนียน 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 ดูซิว่ามีคนตาม ไม่มีคนตามนะครับ โอเค ปลอดภัยนะครับ เราต้องหามุมหลบก่อน เดี๋ยวเขาเห็นว่าเราแปลงร่างนะครับ โอเค มีคนเห็นไหม คนนั้นใช่ปะวะ คนนั้นใช่ปะวะ นะ เขาไม่เดินตามเรามา รอดอยู่ โอเคนะครับ เราจะไปหลบก่อนเนาะ ตอนนี้ผมมี รายชื่อเหยื่อผมขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ตอนนี้รายชื่อเหยื่อผมเนี่ยอยู่ชั้นเดียวกับผมเลย ใช่ปะวะ โอ้โห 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 เฮ้ย ชักเริ่มแปลกๆแล้ว ฆาตกรเห็นไหม ฆาตกร ฆาตกรผมจริงๆด้วย เราหลบไปข้างบนก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยอ้อมไปลงอีกฝั่งหนึ่ง นั่นแหละไปลงข้าง ตรงนั้นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะมียามเดินอยู่ แล้วน่าจะปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่งเนาะ อ้าว ไม่มีว่ะ ตรวจอยู่ป่ะวะน่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นนกหวีด <laughs> โอ้ย มีคนโดนแดกนะครับ สงสัยจะเป็นเพราะว่า เขาไม่สามารถจัดการเหยื่อของเขาได้ในเวลาที่กำหนดนะครับ เห็นมันจะมี elimination เห็นไหมครับ 17 วินาทีเห็นปะ มันจะขึ้นมา มันบอกว่าอยู่ฟอร์ข้างล่าง ผมต้องรีบเดินไปแล้ว จะทันไหมเนี่ย 9 8 แล้ว อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ตำรวจก็ยังตรวจอยู่ด้วย อยู่แถวนี้นะครับ ดิสไก มันน่ะอยู่ในวงนี้นะ อยู่นู่นเจอแล้ว เหลือเวลา 23 วินะครับผมกำลังงงเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงเวลาเพิ่มยังไง ตรงเนี้ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ถ้าเกิดพอแนะนำได้รบกวนแนะนำผมด้วยเนาะ โอ้ยยามยามอย่าเพิ่งตรวจสิ คนนั้น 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 มันรู้ตัวเลยอะ มันรู้ตัวเลยอะมันรู้ตัวเลยอะ เอ้ย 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 ทันไหมทันไหมโอ้โห นี่ผมไม่เคยเล่นแบบโจ่งแจ้งเลยนะเนี่ย โอ้ทันครับผม เรียบร้อย ทีนี้เห็นไหมครับ เราค่า expose เนี่ยครับก็คือค่าเปิดเผยตัวตนเนี่ยเต็มเลย เราต้องเนียนแล้ว เราต้องเนียนแล้ว ดูซิว่าจะเนียนได้ไหมนะครับ โห สัญลักษณ์คือบนหัวผมโล่เลยนะครับ ตอนนี้ ต้องป้องกันแล้วเรายังมี skill counter อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครมีพิรุธเข้ามาเดี๋ยวผมจะกดเคาน์เตอร์รอไว้ก่อน ผมถามอีกนิดนึงดิ ตัวเนี้ยที่มันเป็นรูปเหมือนกับเป็นเป้าขึ้นมาทางขวาขวาเนี่ยข้างขวาเนี่ยเป็นรูปเป้าเป้าเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริงๆนะครับ ยังไงก็ถ้ามีใครเล่นเกมนี้เป็นนะครับ รบกวนสอนผมด้วยเนาะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริงๆเนาะ ที่เป็นเป้าๆขึ้นมานะครับ ทางขวามือนี่นะ ขวาของทางขวาของจอเลยเนาะ โอเค หีบเนี่ยนะครับ มันจะสามารถหยิบเพื่อเอาอาวุธใหม่ได้เนี่ย อันเนี้ย สัญลักษณ์เนี้ยถ้าจำไม่ผิดมันคือระเบิดเนาะ ซึ่งเอาจริงผมไม่ค่อยได้ใช้เลยของพวกของพิเศษเนี่ย ยังเล่นไม่เทพพอจะเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับ ตอนนี้มันบอกว่าเป้าหมายของผมอยู่บนชั้นบนนะครับผม เอเอเอ โอเค ชั้นบน เจอประตูแล้ว เราไปข้างบนก่อนนะครับ 9 จะจบเกมแล้ว ดูซิผมจะอันดับที่เท่าไหร่อย่างน้อยผมก็ไม่เอาเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วนี่คือโดนแงบ <laughs> ปิวเลยจ้า game over นะครับ ดูซิว่า ครั้งนี้ผมจะรอดไหม จะได้ MVP หรือเปล่านะครับผม ไม่ใช่นะครับ เป็นคนนี้ Bird Noise นะผมน่าจะอ่านว่าชื่อว่า Bird Noise เนาะ แหม อย่างเท่นะครับ ที่1ผมเหมือนจะได้แรง3เนาะนี่ไง ยังได้อยู่ยังอยู่ on stage ครับ อยู่ข้างหน้านะครับ เราจะได้ EXP มานะครับผม โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอเล่นให้ดูเป็นพรีวิวสั้นๆประมาณนี้ก่อนเนาะ ยังไงก็อันนี้เป็นคลิปแรกของผมที่ผมได้แคสเกมให้ทุกคนได้ดูเนาะ ก็ติชมผมชอบไม่ชอบตรงไหน อยากติชมอะไรก็สามารถแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมอยากจะ สอนผมเล่นก็ คอมเมนต์มาเลยนะ เอาจริงผมเล่นไม่เป็นจริงอย่าลืมนะครับที่ผมถามเอาไว้ว่าที่เป็นเป้าหมายทางขวามือมันคืออะไรอะไรเงี้ยไงรบกวนเลยนะผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ช่องรัวรัวเกมมิ่งนะครับ ขอตัวไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีก อยากให้ผมทำอะไรอีกนะครับ เล่นเกมไหนหรือว่าปรับปรุงการเล่นตรงไหนยังไง หรือปรับปรุงการทำคลิปการทำแชลแล้ว <laughs> กู การทำ channel ยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทำคลิปครั้งแรกตื่นเต้นมาก ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออย่างน้อยสัก 10 ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย